ครับไปดูปู่พรมีสิงห์ตัดกระดาษสีต่อกันเลยครับ ตอนที่อบตให้แกทำกี่หลาย
นี่เหรอ
10บ่ถึง10บ่
บ่ถึง
บ่ถึง
ขานไหม หนักนั่งดู
<laughs>
ให้มาทำก็ทำ หนูทำไม่เป็น
มากี่คนมากี่คน
สองคน
สองคน
หนูทำไม่เป็น ก็ดู
<laughs>
ทำไมทำทำไม
แล้วบ่จดแล้วบ่อะไร
ก็
บ่ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้
เอา กระดาษไป
<laughs>
เอากระดาษมาให้มันเอากระดาษไป
อย่างนี้เอาบันทึกไว้อย่างนี้เด็ดบ่สูญหายแล้วก็นี่ใครอยากเรียนอะไรก็เปิดดูกี่รอบก็ได้ ตอนน้อยเห็นลุงรอบแม่ทำมายางคลองเลยลุงรอบทำ แกรู้จักไหมลุงรอบ
เดี๋ยว
ลุงรอบทำยางคลองเลยตอนน้อยเห็นอยู่ แล้วมาลุงเสียมก็ทำเป็นตัวไปหาตาหมอ ป่วยเข้า ICU อยู่หลายวันนะ
อ่า
แต่ก็นี่ตาหมอออกมาแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วเขาที่ให้ ตัดกระดาษให้ดูตาหมอบอกว่าโอ้ยลืมหมดแล้วตั้งแต่ออก ICU มาลืม <laughs> ลืมคิดอะไรบ่ค่อยออก
ที่บอก
ก็เลยไปตามคนอื่น ต่อมาก็เลยมาถึงแกเนี่ย <laughs> เขาก็บอกต่อๆกันมาว่าใครเก่งใครเก่ง
ไปไหนโทน
ตัดกระดาษ ตัดกระดาษกัน ให้นั่ง แตงกันขึ้น เทออกจากประตูจะเข้าไป คง เตะไปถึงบ้านเลย สนใจจ้ะ
นี่ก็คิดหลายไปด้วย พับแล้วก็คิด ว่าให้ซ้ำ นี่ วันนี้วันพระเย็น เราก็ต้องไปอัดคลิปไอ้ตีกองคำวัดประขายพวกเนี่ย เรา อัดตั้งแต่เข้าพรรษาพวกนั้นได้10 ครั้งแล้ว ตีกองคำไปตาม ลุงเนินมาตี ถ้างั้นบ่ได้ตีตาหมอบอกว่า2 ปีแล้วบ่ได้ตีอ่ะเว้นไป2 ปีแล้วเพิ่งเอามาตามเนี่ย เอามาตามอัดคลิปไว้
โอ้ยไม่อยากได้
คนก็เปิดดูเรื่อยเลย จังหวะกองคำบ้านเฮาบ่เหมือนใคร
อืม ไปมาถึงสำคัญ ตีตะแพมตี
จ๋าแล้วก็
แพมอายกแพม
แพมไหน
แพมเจ็ดตัวจักร
เฮาบ่รู้จักอ๋อ มันให้เนี่ยตีเป็นนะ
อืม
ยังอยู่บ่
ยัง
ตาหมอ
หวานเนี่ย
มีลูกทีมบ่
ออน ออนคนนี้3 ปีหรือ4 ปี
อ๋อ มีตาหมอมีลูกทีมบ่ตามมาตีอ่ะ
นี่ก็ช่วยได้นี่ก็ช่วยได้
ตามมาตี <laughs> ตีสักครั้ง
นี่ก็ช่วยได้
วันออกพรรษาหรือวันถัดก่อนออกพรรษาเลยลองตีดูสักครั้งดูจังหวะมันนี้เป็นยังไง
จะลุงตุ่มมุ้งตุ่มมุ้งตุ่มมุ้งกันแล้ว
ของ เหมือนกันว่าเดี๋ยวเฮาเปิดให้ดูว่าขายตีเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดดูไหนค่ายกันแล้วมา พระมาบ้านเฮาก็มาไปมาไปมาอยู่เนาะ
อ่า
เดี๋ยวให้เปิดให้ดู ตะลุ่มตุ้มเม่งตะลุ่มตุ้มเม่งไอ้มันนะ
อ่า อ่า
เริ่มแรกกำมันเลยแล้วจังหวะบ้านเฮาอ่ะบ่มี
อ่า
ลีลาบ่มี อะไร ลำพบท เริ่มมาก็ตุ้มเม่งตุ้มเม่งเลย
อืม
แกนี่ปีอะไรเนี่ย
วิเคราะห์
ปีเถาะ
2482
80
82
81 82
82ก็หมดถึงยังหมดเต็ม
พอเฮาปีมาเสง เกือบ80แล้ว ตางัดปีมาเสง แกปีเถาะ
ทีเดียวก็มาทักกอบอ่ะ
อ๋อลุงกอบเหรอปีเดียวก็ลุงกอบเหรอ
กอบแล้วก็ ไปเนี่ยที่ว่าอยู่ข้างบ้าน คนข้างไม้
ช่างไม้ ลุงกอบ
ข้างบ้านเนี่ยบ้านผานา
อ๋อไอ้ลุงแจ๋
เออ
อ๋อปีเดียวก็ลุงแจ๋ลุงกอบ ลุงแจ๋ก็อันนั้นเป็นอะไรเส้นเลือดนะนั่งรถเข็นแล้วอ่ะ
เออ ตั้งรถติดแล้ว
เดินบ่ค่อยได้เป็นเส้นเลือด
อืม
หรือวูบพุตะหมอวูบมั้ง แกแทบยังแข็งแรงเนาะ
ไปยังแล้ว
แกไปตรวจโรคประจำปีทุกปีวะ
ทุก3 เดือน
โอ้ทุก3 เดือนตรงไหนโรงพยาบาลทองแสนขันหรือตรงไหน
อืม พอต้องแข่งขัน
นี่ละ ความดันทุกอย่างปกติ
ความดันมีความดันไขมัน
แกเหรอ <laughs> มีกันทุกคนนะ
มีกันทุกคน
<laughs> ความดัน ไขมัน
เพราะว่าเห็นนานแล้วตะกอบ
ฮะ
ไม่ค่อยเห็นนานแล้ว
เสียแล้วตาหมอเสียแล้ว
เดี๋ยวนั้น
เออเสียแล้วเสียไปได้ หลายปีแล้ว3-4 ปีแล้ววะ
แฟนหมอรู้แฟนหมอรู้
ป้าเต้ายังอยู่ ป้าเต้าก็ยังไปวัดอยู่ เสียแล้วตุ้งกอบอ่ะ
ทางงาก็ตายแล้วหนู
เอางาก็ตายแล้ว
โอ้หมอดีเป็น
เอางาตก
แต่ จะตกต้นมะขามตาย
เออตกต้นมะขาม ลุงกอบแท้ เป็นมะเร็งตรงไหนหัวจำไม่ได้เป็นมะเร็ง
คน ไปทกส มาส่งหมอโอ้หมอดีจังเลย ในขณะหมอก็ทักตามดีจัง ไปบ้านพระไข่อยู่ตรงไหนตรงนั้นทุกเป็นหมา แต่ยงเขายกยง
ยงนายยงก็นั่งรถเข็น นั่งรถเข็นอยู่บ้านนั่นแหละ
ไปเป็นยาม
เออไปเป็น
ผมมีสตางค์ใต้ผมมีเป็นยามก็ไม่ได้เป็นความบ้าน ลูกผมมีส่งลูกเรียน
อืม
เราก็ต้องสละก็ต้องหมอ ต้องหมอไปอยู่ยามเป็นแผน
อ๋อตอนนั้นนะ แกเป็นอยู่ก่อนน่ะ
แทนเขาคือคนนี้เขาบอกให้ดีก็เลยให้ต้องหมอไป
ตรงแถวบางนานะ
บางหลาที่ว่า
เออ
ไอ้ อุดมสุขอ่ะ
เออเอออุดมสุขก็ เฮาก็ผ่านขับรถไปทำงานผ่านก็แวะหาตาหมอบอยอยู่ตอนเป็นยามนะ อ๋อแกเป็นก้อนเหรอตรงนั้นนะ
ตอน
อ๋อ <laughs> โม
ก็
เขาก็แวะหาตาหมอบอยอยู่เวลาไปทำงานอุดมสุข
ไปวันที่วันเสาร์ก็ไปเที่ยวเล่นอะไรก็ สวนหลวงร 9
สวนเออสวนหลวงรเก้าอ่อนนุชตรงนั้น
เป็น2 ปี
แกเป็นอยู่2 ปีอืม อ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็นต่อจากแก
ตกกับหมอชนะหมอ
อืมอืม
แค่น้ำหมอไปทุกทีกับหมอก็ทำงานก็สร้าง
อืม
ทางฟ้าก็สร้างนี่บริษัทเดียวกัน
น้าเดิมลูกแกพูดอยากว่าน้าเดิมอ่ะ น้าเดิมน้องน้าดุม ลูก น้าจันน่ะ
บ่
บ้านอยู่ข้างๆบ้านเฮาละ
ตรงนี้โดนก็ จับ
นั่นกับเดี๋ยวนี้ไปอยู่จันทบุรีมั้งทำสวน ทุเรียนสวนอะไรอยู่จันทบุรีพูด
โดนแค่จับโดนแค่ก็ยังพวกเขาเหรออะไร
ยังอยู่ภูเก็ตนะดุมอ่ะ
หาคนก็ทำ
อืม
เราหมูนะคะ
แกไปอยู่กรุงเทพกี่ปีอ่ะ
3 ปี 4 ปี
3-4 ปี
แล้วจบไปเลยก็ปีคือกลับมา
อืม
ทำงานก่อสร้าง ปี
ทำงานอยู่ก่อสร้างอยู่ปีนึง
อืม
ไปหาตีบ่ ตีบ่ หยุดบ่เนี่ย
ว่าตอนที่แก
ยังเป็นหมอนวดแล้วจะเป็นอย่างนี้
เป็นยามอยู่หันตะพานอยู่ไหน
มันเป็นวินอยู่ตรงไหนวะน่ะ แต่บางนาเนี่ยละ
อ๋ออยู่กรุงเทพเหมือนกันเหรอ
ไปเลยเลย
อืม
มันคืนมันก็เยี่ยม กินมอเตอร์ไซค์แล้วมาวินแท็กซี่
อืม ช่วงนั้น
เดี๋ยวตรง มันอยู่ตรงนั้นนะ
ที่ขายก๋วยเตี๋ยวยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่ช่วงนั้นนะหรือยังไม่ได้ขาย
ตอนนั้น
ขายแล้ววะ
ตอนนั้น
แต่ผ่านเป็นวินแล้วก็ยังขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ขาย ขาย
ช่วงนั้นนะ
แต่คืนเหมือนมันก็
ยังมันขายนานแล้วขายก็
อืม
ทำงานก่อสร้าง
อืม
ทำงานก่อสร้าง เดี๋ยวมันก็ไปงานก่อสร้าง ก็ ไปหลายบอน
อยู่นานที่สุดอยู่ตรงไหนล่ะ ทำ
เยอะนะคือตรงทุก
อุดมสุขนี่เรานานที่สุดนะ2 ปีอะที่เป็นยามอ่ะ
อืม ก็เขาแก่เขา พักนะเราไปได้
อืม
ผมมีรถจักรยานไปรถจักรยาน อยู่เถ้าแก่เมียเถ้าแก่มันก็ มีอะไรก็หาซื้อให้กิน
เป็นโรงงานอะไรนะหรือเป็นเก็บโกดัง
เป็นโรงงานไม้
โรงงานอะไรก็
โรงงานไม้
ไม้อืม
ไม้แล้วก็ลากหิน
อืม
ลากทรง ลากปูนลากหิน
อืม
งานไม้ทรง ก็ถึงบ้านหาก็มีก็ต้องได้กิน
อันนี้ก็ทำหาง
เอาแขน โนละเอาแขนมาตั้ง อ๋อ อ๋อ หัวเข้าละ แขนไปแล้ว แขนไว้แขนไว้ ฟังกันก็ได้ แขนไว้ก็ได้ต้องก็ แขนไม่เข้าไป มียกเข้าไหวว่ามี วันแรกเขาก็สามก็ไว้กันไป
มีหลายหางเนาะ
หืม
มีหลายหางหน่อย
หลายหาง อันนี้บัวเชียงน้อย
อืมแล้วเสีย
อืม อีก คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ